ไอเดียเทรดอีกตัวหนึ่งสำหรับวันนี้ครับผมจะเห็นว่าเป็นสกุลเงินยูโร ยู เอส ดี นะครับยูโร ยู เอส ดี ครับผมตั้งแต่มีประเด็นเรื่องรัสเซียยูเครนมานะฮะก็เป็นสกุลเงินที่ underperform มาตลอดเงินไหลออกจากตลาดยุโรปเยอะและออกจากสกุลเงินยูโรเยอะมากเป็นพิเศษนะครับผมคือถ้าเราไปเทียบกับสกุลเงินอื่นๆเนี่ยจะเห็นเลยว่ายูโร ยู เอส ดี เนี่ยเป็นสกุลเงินที่ sensitive ที่สุดกับประเด็นเรื่องนี้นะครับสำหรับไอเดียเทรดเรื่องของยูโร ยู เอส ดี ครับผมเล่นสั้นเท่านั้นนะครับผมเล่นสั้นๆนะครับจากสถานการณ์ที่ใน time frame หนึ่งชั่วโมงครับเราเริ่มเห็นนะครับหลังจากที่ทั้งอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับมีการวิ่งทำ lower low lower high มาตลอดนะครับผม ยูโร ยู เอส ดี ครับถ้านะฮะถ้านะครับผมใช้คำว่าถ้านะ ถ้าราคามีการฟอร์มตัวออกข้างแบบนี้ทั้งวัน แล้วเริ่มมีการฟอร์มฐานยก low ขึ้นมาได้นะครับผมและสามารถเบรกบริเวณแนวต้านนี้ไปได้นะครับผมจะเป็นสัญญาณให้เล่นสั้นนะครับในการ buy ขึ้นไปเพื่อทดสอบแนวต้านด้านบนบริเวณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ จุดเข้านะครับผมโซนแนวต้านสำคัญวันนี้นะจะเป็นบริเวณ หนึ่งจุดศูนย์เก้าสาม นะครับผมถ้าทะลุไปได้นะครับผมอาจจะพิจารณาปิดที่บริเวณ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ นะครับประมาณ เจ็ดร้อย จุดนะครับหรือ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งสาม ไปเลยก็ได้นะครับประมาณ พัน จุดนะครับผม สองพัน จุดนะครับจากตรงนี้นะฮะก็เป็นจุดที่สามารถเก็งกำไรได้ในระยะสั้นนะครับ Stop loss ครับแนวรับสำคัญนะครับผมถ้าหลุดบริเวณถ้าปิดหลุดบริเวณนี้ไปเมื่อไหร่นะครับผมปิดหลุดเส้น trend line นี้ไปเมื่อไหร่ก็ถือว่าจบเลยนะครับผมเราจะไม่มีการเก็งกำไรอันนี้ต่อนะครับไม่ได้ sell ตามนะครับเพราะว่ามันค่อนข้าง sensitive และอยู่บริเวณแนวรับ time frame week แล้วนะไล่ตามตรงนี้ไม่ค่อยได้เปรียบนะครับเราจะรอจังหวะที่มีการ break out และยืนยัน confirm การกลับตัวนะครับแล้วเราถึงจะเข้าไปมีส่วนร่วมในการเทรดรอบนี้กันนะครับผม Stop loss นะครับผมสมมุติว่าถ้ามีการเบรกกรอบนี้มาได้หลุดบริเวณนี้ประมาณ เก้าร้อย จุดนะครับผม ที พี หนึ่ง เท่านะครับผมกับอีกราวสองเท่านิดๆนะครับ สองพัน จุดบริเวณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ Idea Trade Euro ยู เอส ดี นะครับผมขอให้ทุกท่านโชคดีสามารถเทรดมีกำไรวันนี้ได้นะครับ สวัสดีครับ